ทำไมแอร์มันร้อนจังวะ
อ๋อซื้อเอเพก่อนเหรอแล้วถ้าเป็นในเต็มต้องซื้อไหมครับ
สียศนี้มันขายแพทจังวะนะ
สีเหี่ยวเหี่ยว
สีเหี่ยว เก็บสแกนไว้สแกน ตอนนี้มันจะเข้านะเรา
ได้เฮ้ยฮอไม่เจอนะอ้าว ไปต่อเลย
ไอ้สัตว์
มันหาต่อแน่ แดงเข้ามาแล้ว
โอ้เฮีย
หัว
โดนเลิกกลางเลยโดนเลิกกลางด้วย
โอ้โหเฮียสายเข้ามาแล้วเพื่อน
ล้ำผม
มีกลางนะแชมเบอร์
แต่ชิวไหวชิวเนาะ
ที่เราขวาอยู่
ไอ้นั้นเลือดเต็มใช่ไหม150
เฮ้ยโอ้โห
ไหล
ไวเปอร์เพิ่งวอร์มานะลำเฮ้ยมาแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยมัน แม่นเหรอพวกเหี้ยเนี่ยใครอยู่ได้หีห่าเป็นใครวะ
มาจังหวะแรกเลยว่ะ
มันเดินช้ามาก
ตอนแรกที่อยากจะทำในแข่งทีมันเล่นขาแข่งแปลกมันก็ในแข่งกับในแรงมันจะต่างกันครับก็ไม่ได้ drop ลงหรอกครับแต่ว่าสไตล์การเล่นมันจะไม่เหมือนกับใน rank หมายถึงทุกคนแหละไม่ใช่ใครคนหนึ่งนะแบบในแข่งมันจะต้องมีอะไรเยอะ ไม่เหมือนใน rank ครับเชื่อผมดิในแข่งแต่ละคนบางคนใน rank หลอนบางคนใน rank หลอนแต่ในแข่งยังเอาเลยก็มีนะ
เฮ้ยมา
พี่บัสเจน
มาเต็มเลย
พี่บัส
แชมเบอร์อยู่เดี๋ยวโบตัวเดียว
ฮอด้วยเฮีย
มีฮอด้วยเหรอ
เออ ผมจะตายแล้วอีกแป๊บนึงเนี่ย
กลางเดินมายิง
กลาง
โอ้โหลบ130
ไม่เป็นไร
ไหวอยู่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 
เราดิเกิลกดตูพังเลยตู
บุ๋งบุ๋งบุ๋งกูมีปืนบุ๋งมาดิสัตว์ยันแม่ปืนตุ๊บบากูมั่นใจด้วย
จับแล้วเมียมีชู้
โอ้โหสุดจริง ระวังเอเพื่อนสวัสดีเอเพื่อน
รอมันสวินโดว์
รอสไนมันแง้มนะ
กูได้กลางอยู่กูได้กลางอยู่ อย่ากลาง
ไม่เห็นไม่มี
ผมสวยสแกนไปพี่ก๊อฟ มีคนออกมาปะ
ไม่ออกยังไม่ออก
ปีเคลียร์เหรอวะ
ไม่มีอะไรปิดให้กูเลยกูไม่กล้าแง้มเลย
เอออย่าเพิ่งแง้มอย่าเพิ่งแง้มผมโดนให้ผมโดนให้ขวาใกล้ไม่เจอเลย
ระวังกลับไปหา
ขวาใกล้ซ้ายใกล้ไม่เจอ
มันกลับมาเคลียร์กูแน่นอน เอ็มแต่พี่ไปล่างวินโดว์นะ
ฮอปะเสียงใครยิงอ่ะ
ผม พี่ก๊อฟผมดูคอนแทคแรกให้อยู่
ได้ลำเจอแต่พี่ปาด
เอ็มพี่สแนปให้อยู่ตรงเนี้ยพี่ไม่เจอนะ
ตัวหนึ่งเลยหน้า
พี่ไม่เจอมันกลับพี่ไม่เจอมันกลับเลย
เลยหน้าอยู่
กูได้กลับถาม
โซว่าด้วยยิงให้พี่ก๊อฟยิงให้หมดทุกอย่างเลยเบียดให้เบียดให้
ตาน
เบียดให้หมดทุกอย่างเลย
กูดูผ่านอยู่
ไป เบียดให้ทุกอย่างดูเข้าอยู่พี่ก๊อฟ
สองไอ้สองเลยสองเลยสองเลย
สแกนไปใจเย็นใจเย็น แชมเบอร์ด้วย ตายใจเย็นใจเย็นสวย
ครับ
เฮียโคตรเฟี้ยว ผมชอบ skin เนี้ย skin ตัวปลาชอบอะวอเอวอเอวอเอมันวอเอมาวอเอมา
เดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูลงไปเล่นในบอม
มันมีเฟกนะหรอมีเหรอ
เอ้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
แชมเบอร์ตัวเดียวบัส
เออ
โดนมาโดนมา
โดนดู
ปล่อยนะ
ยิงโดนให้โดนแตก
เข้าอย่างอ่ะ
เข้ามาแล้ว
นี่หินแล้ว
สแกน
อยู่บีอยู่เลย
โดนตา
กูกำลังหลอยกูกำลังหลอย
พี่
ดูขวา
ดูขวาให้หน่อยผมดูซ้ายอยู่ ซ้ายตัวแน่นอนซ้ายตัวแน่นอนตายมีตัวนะดูขวาเข้าไว้
ขวาไวเปอร์เจ็บ
เฮ้ย ตาย
ลองมิดนะลอง
มันนึงใจเย็นใจเย็น
เออ
ไวเปอร์เหลือหนึ่งไวเปอร์เหลือหนึ่ง
สวย
One enemy remaining.
ไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้เลยน่าจะไปกลางว่ะระวังกลาง
กลาง
กูได้ทีโดดลงมา
ทิเบตทิเบตทิเบตตรงทิเบตปะ
นี่บอมอยู่นี่
โอเค
โฮบอมไว้ก็ได้
กูดูเข้าดับเบิลให้อยู่กูดูเข้าดับเบิลให้อยู่
พี่ก๊อฟใจเย็นพี่ก๊อฟถอยมาถอยมาถอยมา
เลย
ถอยมาเลยถอยมาเลย
ก็ปากเหมือนกันดิ
อ้าวผมโดนละ ระวังหน้าพี่บัสระวังหน้าพี่เลย
รออยู่ สวย ได้
ผมสแกนฮอเลยพี่ก๊อฟเอาชัวร์เลยไม่มีตังค์
พี่ว่ามันน่าจะโดน
เล่นไกลๆอะผมจะเล่นไกลๆอะมัน
สแกนกลางให้นะพวกมัน
Scanning ahead.
ว่าเราใส่กูได้นะเว้ย
เพราะว่าอยู่หอ
ฮอตัวนึงเห็น
กลางผ่านเข้าดับเบิล
ผมเล่นมุมที่ ผมได้ฮอหมดเลยพี่ก๊อฟ
หน้า
ลองเอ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 
ผมรอยิงช่วยจากวอ
เปิด
ผม
กลางยิงกู
เฮ้ยกลาง
ตัวนึงบัส
มันเดินมาเก็บสไนเดินมาเก็บสไนได้สไนแล้ว
สวย
มันจะกลับมันจะกลับมันจะกลับ
กลับไหนกลับบีกลับเอฮะ
บีกับบี
เอากลับบี
ดับเบิลดอเข้าไปหน้าประตู
ตาย ใครวาร์ปพี่ก๊อฟนี่หว่า
พี่วับ
วางมีพิษนะบัส
ใจเย็นใจเย็นผมต่อยอยู่ผมต่อยอยู่
หน้ากลางเอ้ยหน้าเมนอะ
สกาบิเมนสกาบิเมน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลอยลำอยู่ลอย
หลังบอมหลังบอมแล้ว
สองตัวเลยปะ
สองตัวเลยสองตัวเลย
One enemy remaining.
สวยน้อง
ไปอยู่
จะไปที่ไหนกู
เฮ้ยสไนอยู่กลางสไนอยู่กลาง
ไปเก็บทนายก่อนไป
ทำไมมึงเดินมันเปิดลูกตา
ใต้เนตใต้เนตใต้เนต
ไปเก็บเลยพี่ก๊อฟ
ไม่รู้ว่าพ่อมันน่าจะตาย
พ่อตายเลยเหรอ
เฮ้ยเรามีอันตีสี่เราต้อง คออันตีผมได้นะพี่บัสมันโดนเองตลอดนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ไปอันตีเอตอนนะเดี๋ยวพี่ไปอันตีเอ
ผมสแกนให้ตรงเนี้ยเฮ้ยมันอันตีไอ้ไม่ใช่มันอันตีมันโดนเอตลอดนี่ตรงด้านขวาใช่ปะผมรออันตีใส่แม่งเลย มีพิษอย่างเงี้ยไอ้บัสชิ่งไปโดนมัน
ลำดรอป
พี่พิษไปชิ่งมันดิพี่บัสตรงเนี้ยนึกออกไหมพิษไปชิ่งมันแล้วตอนมันโดนผมอันตีเลยพอพิษลงผมอันตี ผมรออันตีบีได้เพื่อนถ้ามันโดนรีบบอกผมเลยผมกวนตีลากเลยฮอได้นะ
ใช่โบขาดอ่ะกลางปล่อยกูได้ปะ
ก๊อฟได้ยิน
ไม่ได้ไม่ได้ดูผ่านอยู่
สองไอ้ถามตัว
โดนแล้วบอกโดนแล้วบอก
แดงมา
ไม่โดนแล้วเข้า
ไม่โดนเลยเฮียสวยผมสแกนเข้าไปช่วยได้นะเพื่อน สวยสวย
เบอร์วับกลับมาแล้วนะ
เห็นปะเห็นปะ
Spike planted.
ขวา
ไปลำได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปน้อง
แชมเบอร์น่าจะข้างนอกปะ
มา
มาเลยเพื่อน
เจอโดนกัดซ้าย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  ขวามือตรงนั้น
One enemy.
สวย ตรงนี้ไหน
แชมเบอร์
เฮ้ยเอาเพื่อนไอ้เฮีย
สุดยอด
ยี่ฮิว
สไนที่กูติ๊กอะ
ผม drop ได้โอ้โหเงินเยอะจัดเลย เดินไปเอาหอปะล่ะผมสแกนไปประมาณ2-3ราวแล้ว
แต่กลาง
กีหน้า A3 ค่าเลน่าตายปูพอเปิดไม่วิ่งกลับหมดเลย นั่นกูไปยึดเอลโบไว้ฮะ
เอลโบมันจะเล่นแอบจังหวะแรกก่อนนะตาน
เดินแล้วมึงจะให้กูเดินพี่ของมันเต็มตัว
ครับพี่ของานขาดใช่ปะ
ได้
เป้มี
รอก่อนพี่ครับ เห็นปะสไนพี่ครับ ถอยมาสไน
โดน
โดนอ่ะผมมันติให้พี่เอ็ม
โดนพวกขับไปเลย
โดนทีนึง โดน
ตีสวนแชมเบอร์อยู่ไหนวะ
โดน182ตัวเลย182ตัวเลย
มัน
จ้าซะเหลือเกิน
จับแล้วกัน
182ตัวนะโซว่ากับอะไรไม่รู้เจ็ตไม่ก็ไวเปอร์อะสักตัว สแกนมายิงให้สแกนยิงให้เรายิงแล้ว
กูรอปาดได้เว็บ
ไป ไปเลยสวยสไนพี่เอ็ม
Spike down A.
แบบได้พี่ผมโดนให้สไนยังเล็งอยู่ด้านขวาด้านขวาไกลด้านขวาไกลด้านขวาแท็ก
โอ้โห
ผมออกซ้ายมา
ตามปีสแกนนะสแกนไป
ตัวหนึ่ง
กูได้ป่ามันเคฟเข้าช็อปได้อย่างเดียว
มาช่วยเราพี่เอ็ม ตาย มีตู้ปลาปะวะ
มีแล้ว
งั้นกูปาดพอไป
อยากได้ตู้ปลาวะเฮ้ยนี่เลยละ
Last round in the half.
พี่โคตรฟิลแข่ง ใช่เหรอพี่แข่งกันเลยอ่ะสวยสวย
หลังซ้ายเจ็ดหลังซ้ายเจ็ดหลังซ้ายเจ็ด
เก็บบอมก่อน
ว้าบ
ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์
ว่าไปซ้ายขวาเคลียร์
เข้านะ
โซว่าอยู่ตรงนี้ เจ็ตอยู่หลังซ้าย มีหลังซ้าย2ตัวเลยนะสแกนไว้เฮ้ยมันยิงผมทะลุแตกเลย
วอดาวนะวอดาวนะ
วอดาววอดาววอดาว
วอดาววอดาววอดาว
ผมมองไม่เห็นที่เลย
วางเลยวาง แตก
สแตร์
Spike down A.
กลางซ้ายกลางซ้ายไอเลน่าโลเลน่าโลนะเว้ยโอ้โห
ตาหี
คนหนึ่งฮอคนหนึ่งกลาง
เอ้ยกูบอกก่อนเริ่มเกมแล้วเดี๋ยวกูเดินฮอให้
ไอ้นายหีเกิดมาเพิ่งเคยเจอตีบอมหลับ
มันสแกนมานะมันสแกนซ้ายมา
กดซื้อดีเกิลเลย
มึงรู้ได้ไงมันสแกนได้มา
มันล่าสุดมันสแกน
ยิงทิ้งไว้มากวินโดว์เฮ้ยขวาขวาพี่เอ็ม
เจ็ดดันเจ็ดดันเจ็ดดัน
ตายตายตาย
ผู้กลาง
เจ็ดตัวหนึ่ง ลังมือแฟด
ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนไปเลยพี่
หลบไปแล้ว
เฮ้ยดับเบิลดอดับเบิลโลดับเบิลโลจัดดับเบิลโลจัดพี่เอ็ม104 149เกมดี
เฮ้ยโล
One enemy remaining.
ตาย เก็บบอมเก็บบอม
เล่นเอปะ
เฮ้ยหลังพี่เบสโอ้โหเลือดเหลือ3 เมตร
แม่นมากเลย
มันได้บอมนะพี่เอ็ม
ไหนนี่
พี่มองน่าจะดักเอว่ะ
โอ้โหสวยแล้วเฮียมุมแม่งเฮียจัด
หันไปกูเจอแม่งแล้วเสือกเม็ดเดียวโคตรไก่
สามตัวยังต่ำสแตร์ตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งหลังไซส์เจ็ดรอวัดคมอยู่ เจ็ดวัดคมแน่ มาสไนมัน
ให้ลำตัว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่พี่เอ็มปัดเลย
เว้ยเฮีย
<laughs> ว้าวสี
ตาย
สแกนไป
Down A.
พี่ขอยืมปืนก่อน
โวยเกมเนี่ย
มีเอาแม่งเลยตามแม่งดิ
ลองด้านซ้ายลองด้านซ้าย
ล็อกซ้ายอยู่ตัน
ผมวางนะ
โดนจากซีทีมา
สวยโดนจากซีทีพี่ตาลแม่งเลยเฮีย
ไม่เจอแชมเบอร์นะเว้ย
เออ
ผมล็อก double door ให้พี่ตาลเอาขวาไปได้ปะ
น้องตุ๋ย
ตกไปนะ
ไม่ได้เหรอ ตุ๋ยได้
ตุ๋ยได้เหรอ
สาม
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวปล่อย double door ได้ปะพี่ตาลเฮ้ยปล่อยมาได้ปะตรงนั้นอ่ะนั่นแหละ
ไหวแล้วตาย
ถือปืนเลยกูถือปืนรอ
ว่ามันตุ๋ยไม่ได้เหรอ
รอบนี้มันเอ้ยทำไมเงินมันน้อยอย่างวะพวกมันอ่ะ
ห่อเดี๋ยวปะคอนห่อเดี๋ยวตาเหนือไปหรอเอาปะห่อหรือไม่เอาหรือมึงจะวัดเอเอาไงเลือกเอา
วัดเอดีกว่า
เออตามแล้ว
Get out of my way.
เอาละเอ็มช้าหน่อยน้อง
ห่อตัวนึงเลน่าลูกแม่งเลยเหี้ย
ตัวให้หน่อยน้อง
โดนให้พี่ตาลรอเลยรอมันหลบโดนซ้ายใกล้ไม่เจอขวาใกล้ไม่เจอมันม่านปิด
ตื้นหน่อยน้อง
หลังม่านไม่เจอเลยพี่ตาลขวาใกล้ไม่เจอนะหลังเหลืองตัวเดิง
วอดาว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 
ไม่ได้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 
เห็นปะหลังเหลืองรอ double door ตัวนึง double door ตัวนึง double door ตัวนึงบินมาบินมาไม่ใช่ double door หลังเหลืองตัวนึง สวยตาย
โอ้ยเอ้า เฮ้ย
ไม่อยู่ในควันมึงไงตอนนั้นมันอยู่หอแล้ว
หยอกนี้นะ
ไม่เจอไม่เจอ แชมเบอร์หลังตุ๋ยแชมเบอร์หลังตุ๋ยสุดท้ายหลัง
ไม่คมหลบไปไม่คมหลบไป
นอน
ไม่คมหลบไปเท่ว่ะ
ปั๊บมึงตัวแจกเหมือนเดิมเลยนี่หว่า
วอเบีย
คงไม่มาปาดตรงนี้หรอกนะหวังว่า
ปาดตาระวังตัวไม่เหยเฮียใครกูตาลมเลยสัตว์เอออันติแม่งเลย
You want to play? Let's play.
สแกนไปแล้วเพื่อน หลังนอนครับ อีกตัวนึงไอ้ที่ติดตะโลว่ะเพื่อน ไปอยู่เพียม
ไม่มีวอไม่มีวอไอ้ที่มันตายไปแล้ว
ไม่กูบอกว่าเอาวอ ไม่ได้บอกว่าจะเอาวอ
ยังอยู่ยังอยู่ไอ้เหี้ยติดสโลอยู่อ่ะเดินไม่ได้เลย
ที่นี่สองตัว
ตายแล้วแม่งเลยเพื่อน
One enemy remaining.
ไปเฮ้ย ไอ้เหี้ยสโลเหี้ยเยอะจังวะยัดแม่
ไอ้ตาสโมกแดงเข้าไปมันยิงกูทะลุสโมก
พอไป
ตายก่อนหายหมดดีที่ไม่มีใคร
วัดดิพี่ตาลวัดดิวัดดิ ใครเฮ้ยมันสโมกเหี้ยอะไรของมันน่ะ แม่งดีเหี้ย สแกนไม่เจอระวังหลังระวังหลังเลยเห็นบ้านน่ะเห็นไหมน่ะ
ของตัวไหน
ผมโดนให้ผมโดนให้มันโดนแดก โอ้ยที่เป็นล้านเลยเพื่อน
มาลงหน่อย
มาลงหน่อยได้ไหม มาลงหน่อยได้ไหม ตายใจเย็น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 ไว้ไว้ เฮ้ยพี่ตาแอบไว้ล็อกเข้าอยู่ล็อกเข้าอยู่ แอบไว้เลยแอบไว้เลยแอบไว้เลยล็อกให้อยู่รอปาดผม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 
เหลืองอยู่
รอปาดผมรอปาดผม
ตานดีๆตาน
รอปาดผม
เฮียช็อตนี้
มันยิงผมไม่ได้หรอก
ไปนี่แล้ว Berlin แล้วช็อตเนี้ยที่ตานบอกแอบไว้อะ
ไป Berlin แล้ว
ตาน
เอาเบเก้นเอาเบเก้นไปเบ้าตายใกล้ตามตายใกล้
พี่ตาลพี่ตาล
นั่นไง
นิ่งเลย
โอ้เบอร์เคนมึงอ่ะ มีดฟันมันดิ
เฮ้ยขึ้นแล้ว
เฮ้ย
มันดึงเวลามันดึงเวลาไม่ทันอยู่แล้ว
Attackers
ใจหายเลยกู
พยายามเล่นตั้งนานกูว่ามันมา A5 ว่ะคิวไอ้สัส